สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับจัดมวยดีราคาถูกให้กับแฟนหมัดมวยได้ชมอีกเช่นเคยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับในรอบแรกส่วนรอบที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่องเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย วี ไอ พี Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับทักมาได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะครับจัดซื้อจัดหากันได้นะครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับตอบโจทย์ได้ทุกคำตอบลงตัวทุกคำถามนะครับแอดมาได้เลยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลไทเกอร์เจ็ดแปดเก้านะครับหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับวันนี้เจอทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลหรือศิลปินบางกอกอะไหล่ยนต์หรือปาท่องโก๋ ต้นเมืองดอกบัวนะครับก็ถือว่าเคยชนะกันมาหนึ่งครั้งนะครับทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลนะครับไปชนะที่ จังหวัดอุบลราชธานีมาครับชนะกระต่ายทองสันติอุบลนะครับคาใจวันนี้ก็เลยมาเจอกันใหม่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลแอดไทเกอร์เจ็ดแปดเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีส่วนกระต่ายทองสันติอุบลนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เข่าแหลมขวางหน้าดันแทงนะครับเก่าเก๋าเกมเคยชนะมาที่เมืองดอกบัวที่อุบลราชธานีนะครับวันนี้มาเจอกันใหม่นะครับเปิดโอกาสให้ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับได้ล้างตาหรือจะย้ำแค้นก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลกันบ้างนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงครับแข็งแกร่งแข็งแรงแต่แต่ทว่าความเก๋าเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลแอดไทเกอร์เจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านหนึ่งอำนาจนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านกระต่ายทองสันติอุบล เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรกาก้านุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินและก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านเพชรพิชัยมีณโยธินเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะฟาว ขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมในยกที่สามเมื่อที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลนะครับวันนี้น่าจะมาย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งให้กับทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับผมมองว่าวันนี้จะมาย้ำแค้นนะครับออกไปที่ทางด้านกระต่ายทองสันติอุบลครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์หรือปอมงคลทรัพย์หรือเพชรสุพรรณภูมินะครับหรือพอนิพาพรนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้อมที่ค่ายสิทธิ์สั่งปราบวันนี้เจอทางด้านมังเจเลวอวังพรมหรือนำขบวนสอเอกราชหรือสอบุญมีฤทธิ์นะครับนักชกจากเมียนมานะครับ นักชกจากพม่าซ้อมที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่าพิกัดพอดีส่วนมังเจเลวอวังพรมก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมังเจเลวอวังพรมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยหนักปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยขยันเดินติดๆออกอาวุธมีฮึดมีก๊อกสองก๊อกสามตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมังเจเลวอวังพรมนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์ครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเก่าเก๋าเกม ครับวันนี้ได้เวทได้น้ำหนัก ไอ คิว มวยเหนือกว่านะครับผมมองว่าขี่อยู่นิดหน่อยนะครับก็ยืดเยื้อไปก็น่าจะ เฉือนได้ครับในวันนี้นี่คือสไตล์การชกของด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์นะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์นะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเข้าเพชรมา สามสี่ ไฟนะครับก็สองฟอร์มหลังนี่ก็ไปแพ้น็อกให้กับแบ็คแพนเทอร์วีน้ำมวยไทยในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเมื่อสิบเอ็ดตุลาคมสองพันสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือสองฟอร์มหลังของด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านมังเจเลวอวังพรมนะครับก็แพ้ชนะ รถพ่วงพนัสทอดมวยไทยเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันสิบห้าเวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านรักสุรินทร์เคซ่ายิมเมื่อที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือสองฟอร์มหลังของทางด้านมังเจเลวอวังพรมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์นะครับให้ไปห้าดาวนะครับวันนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเก่าเก๋าเกมได้เวทได้น้ำหนัก ไอ คิว มวยดีกว่าความเป็นมวยเหนือชั้นกว่าวันนี้ผมมองว่าฟ้านำชัยอปิติศักดิ์จะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านฟ้านำชัยอปิติศักดิ์นะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนหรือสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งเป็นลูกชายของไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับเจ้าไฟนั่นเองวันนี้เจอทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับนักชกจากบึงกาฬซ้อมที่ค่ายโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีส่วนทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชส่วนสไตล์การชกของด้านกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นไล่แขนเก่งขวางหน้าดันแทงมีศอกมีเหลี่ยมชั้นเชิงดีนะครับก็ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวกำลังได้ใจความมั่นอกมั่นใจสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน กัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับก็ชนะน็อกเด็ดขาดปอพงสว่างในยกที่สี่วันที่หกตุลาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ใส่ทองเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกัปตันทีม นายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชกันต่อครับตามไปเลยครับ สำหรับสองฟอร์มหลังของด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับก็ไปชนะคะแนนพุทโธจิตอาสาบางแก้วในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ มาเสมอกับพุทโธไฟเตอร์มวยไทยวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับเป็นไฟที่สามก็ชนะคะแนนทางด้าน นิโรธสบุญมิลิตเมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมชอบไปที่ทางด้านกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับวันนี้ กำลังสดกำลังห้าวความมั่นใจสูงแล้วก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มในเหนียวแน่นนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมดีแล้วก็ชั้นเชิงชกสูงครับผมมองว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสถานฟ้าวออุรชาหรือเสริมพรวิวัฒน์หรืออิมิเนนต์แอร์นะครับนักชกจากเมืองศรีสะเกษวันนี้เจอกับมวยรุ่นหลานนะครับเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์หรือคงสุพลมวยไทยยิมหรือสอทับทิมทองนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิแชมป์มวยรอบ ซี พี เมจิกน็อกเอาท์เงินล้านนะครับดีกรีของเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสถานฟ้าวออุรชานะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนฟอร์มหลังของสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงนะครับแต่ถ้าว่าความเก่าเก๋าเกมความเป็นมวยนี้มองว่าเป็นรองนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านสถานฟ้าวออุรชากันบ้างนะครับเป็นมวยรุ่นพี่ฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมหมัดแรงศอกแรงแล้วก็หักเหลี่ยมเก่าเก๋าเกมครับแล้วก็ยกสามยกสี่นี่เป็นยกที่ สถานฟ้าวออุรชานี่ออกอาวุธได้สวยงามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสถานฟ้าวออุรชานะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านสถานฟ้าวออุรชานะครับ ก็ สองสามฟอร์มหลังนี่ก็แพ้ลูดเลยนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านชลวันหยกขาวแสนชัยวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้าน เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เมื่อที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านสถานฟ้าวออุรชานะครับนี่คือฟอร์มหลังที่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์กันบ้างนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านคนคอนเกียรติพลทิพย์ในยกที่สามเมื่อที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่บุรีรัมย์แล้วก็แพ้น็อกราวีลูกสวนในยกที่สาม เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสถานฟ้าวออุรชาหรือเสริมพรวิวัฒน์หรืออิมิเนนแอร์วันนี้อาศัยลูกเก่าเก๋าเกมแล้วก็การฟิตซ้อมดีเตรียมตัวมาดีวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดให้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมมองว่าสถานฟ้าวออุรชานะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับเพราะว่าอาวุธหนักอาวุธแรงหัวใจใหญ่กว่าตับวันนี้มาเกิดแน่นอนนะครับคู่ที่สี่ผมออกไปที่ทางด้านสถานฟ้าวออุรชานะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ